สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 449 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 มกราคม 2568 เนาะ วันนี้หวยยังไม่ออกนะครับ ตามที่ผมได้ถามพวกพี่วินมอเตอร์ไซค์หลายๆคน พวกพี่วินเขาบอกว่าเป็นวันครูหรือเปล่า แต่หวยจะไปออกวันที่ 17 มกราคมนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ ฝากเตือนทุกคนนะครับ เราพยายามมีสติ เล่นอย่าเกินกำลังตัวเองนะครับ บางคนมีเงินอยู่ 500 แต่ซื้อลอตเตอรี่ไป 400 แล้ว อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ใบเดียวก็พอ เอาที่เรารับไหว แล้ววันนี้เพื่อจะให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุด ผมจะเอาเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง พี่เขาอายุ 50 ปี แต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว พี่ผู้หญิงคนนี้เคยถูกรางวัลที่ 1 นะครับ ใบเดียวได้เงิน 6 ล้านบาท แล้วในวันหนึ่ง พี่เขาก็ได้ไปรู้จักพนันออนไลน์นะครับ วงเล็บสล็อต แล้วก็หมดเงินนะครับ จะหมดเยอะหรือไม่เยอะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของพี่เขาโดยสังเขปไปพร้อมๆ กันนะครับผม สวัสดีค่ะคุณออฟ วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์เสียพนันค่ะ พี่ชื่อนา อายุ 50 ปี ทำงานเป็นพนักงานในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี พี่เป็นลูกคนโตในจำนวนพี่น้องสามคน พี่เคยมีแฟนตอนอายุ 35 ปี ตอนนั้นก็อยู่กินด้วยกันปกติ แต่แฟนของพี่เขาเป็นคนเจ้าชู้ และในวันหนึ่ง เขาก็ได้ตัดสินใจไปอยู่กับคนใหม่ หลังจากอยู่ด้วยกันมา 2 ปี ตอนนั้นพี่ก็ยอมรับนะว่าเสียใจมาก เพราะมันเป็นรักครั้งแรกเลย และตั้งแต่นั้นมาเลย พี่ก็ไม่สนใจใครอีกเลย อยู่คนเดียวดีกว่า สบายใจดี และก็ได้ขยันทำงาน เก็บเงิน เก็บทอง และก็ได้ซื้อบ้านเอื้ออาทรหนึ่งหลัง และซื้อทองอีก 4 บาท และในปี 2564 พี่ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ เลือกเลขที่ชอบ ในทุกๆงวด พี่จะซื้อเต็มที่อยู่ที่สองใบค่ะ และในงวดนั้นเอง พี่ก็ถูกรางวัลที่ 1 พี่ดีใจมาก ตะโกนดังลั่น พวกเพื่อนๆก็พากันดีใจ ร้องเรียกพี่ว่าเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่ ดีใจจนน้ำตาไหล น้ำตาแตก และพี่ก็ได้ลางาน1วัน เพื่อไปขึ้นเงินรางวัล ได้มาเกือบ6ล้านค่ะ ใจเต้น ใจสั่นมากค่ะ พี่ก็ได้ให้แม่100,000ให้น้องคนกลาง100,000และให้น้องคนเล็ก100,000ที่เหลือก็ฝากไว้ในบัญชี และทำงานมาเรื่อยๆ มีความสุขมากในช่วงนั้น พอเข้าปี 2565 ทางบริษัทมีนโยบาย ให้คนที่มีอายุงานเกิน 10 ปี หรือมีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป สามารถยื่นหรือสมัครใจที่จะออกได้ โดยจะได้รับเงินชดเชย พอๆกันกับวัยเกษียณเลยวงเล็บ 55 ปีนะครับ ซึ่งในตอนนั้นพี่ก็คิดว่า เราจะอยู่ทำไม เงินก็มีแล้ว ถ้าลาออกตอนนี้ก็ยังได้เงินสวัสดิการ กลับไปอยู่บ้านเพื่อไปดูแลแม่ดีกว่า แล้วพี่ก็ได้ลาออกได้เงินมาหลายแสน และก็ได้ให้พี่อีกคนเช่าบ้านเอื้อของพี่อยู่ โดยพี่เอาค่าเช่าเดือนละ 2,000 บาทเอง ช่วยๆกันไปค่ะ เขาก็ภาระเยอะ ส่วนตัวของพี่ก็ได้เหมารถขนของกลับบ้าน วงเล็บจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับ พอกลับไปอยู่บ้านจริงๆ ก็ว่างมากค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานเพื่อนเยอะ แต่ตอนนี้ตัวคนเดียวเลย ตกเย็นมาก็บ้านใครบ้านมันนะครับ จนเข้าปี 2566 นั่งนอนดูเฟซไม่รู้จะทำอะไร ดันไปเจอโฆษณาเว็บพนันชวนให้เล่นสล็อต แรกๆก็ไม่สนใจค่ะ แต่พอหลังๆมามันเด้งขึ้นทุกวัน จนเกิดความคิดว่าเราอยู่บ้านเฉยๆ ลองหาค่ากับข้าวหรือค่าแรงวันละ100-200ดีไหม สุดท้ายพี่ก็ได้ทำการสมัคร ครั้งแรกเลย เติมเงินเข้าไปเล่น300 บาท เสียหมดค่ะ เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเลย ว่ากินยังไง รู้ตัวอีกทีก็หมดแล้ว แล้วก็เติมเข้าไปใหม่อีก200 บาท เป็น500 บาทแล้ว ปั่นเบทละ5 บาท 10 บาทได้บ้างเสียบ้าง สุดท้ายก็หมดค่ะ และก็ได้หยุด ได้แต่คิดว่าโดนมันหลอกกินแล้วตั้ง500 บาท และพี่ก็ได้หยุดมาสักพัก จนเข้าเดือนพฤษภาคม ว่างงานอีกแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น โดยเติมเข้าไป500 บาท ปั่นเบทละ5 บาทถึง10 บาท ปั่นไปปั่นมาหมดอีก และก็ได้เติมเข้าไปใหม่อีก 500 บาท ลองปั่นเบสละ 20 บาทดู ปรากฏว่าเข้า scatter ได้หมุนฟรี จนครั้งนั้นพี่บวกมา 4,000 บาท และก็ได้แจ้งถอน เงินก็เข้าบัญชี ตรงจุดนี้แหละ มันทำให้พี่อยากเล่นกับมันทุกๆวัน และตั้งแต่นั้นมาเลย พี่ก็ได้เข้ากลุ่มนำเล่น เข้ากลุ่มนำแทง ก็คือวันนี้ต้องเล่นเกมนี้นะ เกมนั้นนะ บวกเท่าไหร่ก็เอามาอวดกัน แต่ในกลุ่มนั้นมันก็มีคนหมดค่ะ ทั้งคนที่เล่นได้ ทั้งคนที่เล่นเสีย พี่ก็ตามน้ำคือตามเขาทุกวัน เติมเงินเข้าไปครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 บาท ได้กำไร 700 ถึง 800 บาท ก็ถอนแล้วค่ะ แล้วก็โชว์ในกลุ่มนำเล่น และพี่ก็เล่นมาเรื่อยๆ พี่เริ่มติดแล้ว มีชั่วโมงเล่นกับมันมากขึ้น วันๆนั่งปั่นแต่สล็อต งานบ้านก็ไม่ทำ สวนก็ไม่ไปดู โยนให้แต่พ่ออย่างเดียว และในวันหนึ่ง ได้มีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในกลุ่มของนักเล่น ได้แชทมาหาบอกกับพี่ว่าอย่าเล่นเลย ถ้าเล่นไปนานๆยังไงก็หมด ถ้าเบาได้ก็เบา ลดได้ก็ลด แต่ตอนนั้น พี่ก็ไม่เชื่อ เพราะพี่ยังได้กำไรอยู่ แถมยังจะด่าเขาอีก เขาอุตส่าห์หวังดี และสิ้นปี 2566 สถานการณ์ก็ยังดีอยู่ ไม่มีอะไรผิดปกติ ที่มันผิดปกติ ก็คือตัวพี่นี่แหละ ข้าวก็ไม่ยอมกิน ห่วงแต่เล่น นอนดึกทุกคืน งานบุญงานวัดก็ไม่ยอมไปเลย ตั้งหน้าตั้งตาเล่นสล็อตอย่างเดียว จนเข้าปี 2567 พี่ก็เริ่มเจอกับตัวเองแล้ว เกมที่ตัวเองเล่นวงเล็บสาวถ้ำนะครับ ปั่นเบสละ 20 ถึง 50 บาท ไม่แจกเลยจน 2 ชั่วโมง โดนไป 10,000 แล้วรอบนี้ก็เริ่มมั่วแล้ว ไปปั่นวัวกระโดดเบสละ 1 บาท กระโดดดีจังเลย เข้าแต่ส้ม รางวัลเมกะก็ได้แต่ส้ม มันก็เหมือนไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ลองปั่นเบสละ 20 ถึง 50 บาทดู ไม่กระโดดเลย หลอกตลอดไม่ไหว โดนไอ้วัวไปอีก 3,000 บาท และก็ได้ไปซื้อซองแดงนะครับ ตอนแรกก็โปรยดีจังเลย หลังๆมาเหมือนมันจะรู้ซองแดงก็แทบไม่มาเลย โดนเกมนี้ไปอีก1,000 กว่าบาท เข้าไปดูไลน์กลุ่มนำแทง เขาบอกให้ไปกระต่าย และพี่ก็ได้เข้าไป กระต่ายหน้าบึ้งเหมือนเดิม ปั่นเบสละ20ถึง50 บาท มันก็มีได้บ้าง แต่มันก็ขาดทุน ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย และไอ้เกมกระต่ายนี่แหละ หมดไปอีก 5,000 บาท สุดท้ายไม่ยอม ก็วกกลับมาสาวถ้ำเหมือนเดิม เริ่มใจร้อนเพราะโดนมันกิน ปั่นอะไรก็ไม่เข้า คือหมดทุกครั้งที่เติม จนได้ยอม เฉพาะสาวถ้ำก็โดนไปอีก 15,000 รวมเล่นเกมบ้าคลั่งวันนี้ก็หมดไปประมาณ 35,000 บาท และตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาเลย พี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เสียเกมนี้ไปเกมนั้น ได้กำไรแล้วแต่ก็ไม่ถอน ติดสนุกค่ะ เพราะมีเงินเยอะ และในครั้งหลังๆ มีแต่เบสละ50ถึงเบสละ100หมดก็เครียดอายุเยอะแล้ว แต่ก็คิดไม่ได้ทำตามใจตัวเองตลอด และในช่วงหลังๆ ก็เจอมันกินมาตลอด เอาง่ายๆเลยน้องออฟ พี่หมดเดือนละ150,000หน้าดำคร่ำเครียดขาดสติน้ำหนักลด จนเข้าเดือนพฤศจิกายน เข้าต้นเดือน พี่เช็คดูยอดเงินจาก statement ของธนาคารไทยพาณิชย์ ตลอด 10 เดือนที่ผ่านมา พี่เสีย1,500,000 บาท ในวัย 50 ปีพอดี เพราะวันนั้นเป็นวันเกิดของพี่ น้องๆเอาเค้กมาให้ แต่ตัวของพี่เองกลับร้องไห้ ซึมเศร้า แล้วคนในบ้านก็ได้ถามพี่ว่าเป็นอะไร และแล้วพี่ก็ยอมบอกความจริงว่าตัวเองติดพนันนะครับ ให้ครอบครัวได้รู้ เพราะมันหนักแล้ว ถ้าไปต่อ คงต้องมีอาการอยากคิดสั้นแน่ๆ และที่สำคัญเงินที่ได้จากการถูกรางวัลที่หนึ่งอาจจะต้องหมดขนาด1 ปี ยังโดนไป1,500,000 บาท และหลังจากนั้นมาเลยพี่ก็เข้าวัด ปฏิบัติธรรม ถือศีลไม่พกโทรศัพท์สำรวมกายวาจาใจ ตอนนี้ก็เลิกมาได้2 เดือนกว่าแล้ว ไม่คิดอยากเล่นแล้ว มีสติมากขึ้นค่ะ และก็ฟังคลิปของคุณอ๊อฟทุกวันค่ะ เตือนสติได้ดีมากค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลิกใหม่ๆด้วยค่ะ เลิกเล่นเถอะค่ะ คุณมีเงินเท่าไหร่ มันก็กินคุณเท่านั้น ต้องมีสติอย่างเดียวค่ะ เพราะการติดพนันมันหนักมากค่ะ หนักกว่าติดเหล้าติดเบียร์หรือยาเสพติดอีกค่ะ กว่าจะผ่านมันไปได้ในแต่ละวัน มันยากมากค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ จบลงแล้วเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง เคยถูกรางวัลที่1 6 ล้านบาท โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ เห็นไหมครับทุกคน เราจะมีหน้าที่การงานดีขนาดไหน มีคุณภาพชีวิตดีขนาดไหน หรือดวงดีขนาดไหน ถ้าเราไปติดการพนันชนิดใดชนิดหนึ่ง โดยเรามีความคิดว่าเรามีเงินเยอะ เดี๋ยวเราจะต้องเอากำไรจากมันได้แน่นอนวันละ100 200เห็นตัวอย่างไหม ได้หลายคนน่ะ รวมถึงพี่คนนี้ด้วย บทสรุปเป็นยังไง ก็คือหมดไง ดีนะ ที่พี่เขามีสติก่อน แล้วก็ฟังคลิปของผม ไม่งั้น เงินที่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมา6 ล้าน ยังไงก็ไม่เหลือ ไปสุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เขานะครับ รวมถึงทุกคนด้วย พยายามเลิกพนันวันต่อวันให้ได้ และที่สำคัญที่สุด เราจะต้องเลิกให้ได้ก่อนที่คาสิโนจะเปิดนะครับ ถ้าเรารู้ทุกอย่างแล้ว รู้โทษของมันแล้ว เราจะเป็นครูสอนเขาได้ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าคาสิโนเปิด จะมีคนมากมายนะครับ ที่ติดพนันออนไลน์ คุณเชื่อผมเถอะ เรื่องของความโลภเรื่องของความอยากได้ มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ให้เราท่องไว้ในหัวเสมอว่า การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น แล้วก็รวยขึ้น พวกเราห้ามอยากได้เงินของคนอื่นเขา พยายามใช้เงินของเรา แล้วก็ต้องมีสติทุกเมื่อ คิดเสมอว่าทำงานได้แน่ๆ แต่มันอาจจะได้น้อย แต่มันก็มีความสุข แต่ถ้าคุณเล่นพนันวันนี้อาจจะได้เป็นล้าน แต่วันข้างหน้า คุณพินาศบรรลัยแน่นอนนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเคยถูกรางวัลที่ 1 6 ล้าน แต่หมดไปกับบรรดาสล็อตถึง 1,500,000 บาทไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ